สวัสดีค่ะ Sora Reader นะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงสถิติการอ่านของเราทั้งปี หกห้า ที่ผ่านมาค่ะ เราอ่านไปทั้งหมดกี่เล่ม แบ่งเป็น fiction เท่าไหร่ non-fiction เท่าไหร่ เออ มาแชร์กันเล่นๆ สนุกๆ แล้วกันนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง เราอ่านหนังสือไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก เล่มค่ะ <laughs> เรามองว่าอ่านไปเยอะมากๆนะคะ เยอะกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเยอะมาก เพราะว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนจะอ่านไปไม่เกิน สิบ เล่มอะค่ะ อืม ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะว่าเออเราเรียนจบโทละ ผ่อนคลายมากพอที่จะอ่านหนังสือชิลๆได้นะ สอง เราเริ่มทำ YouTube มันก็เลยเหมือนกับได้กระตุ้นตัวเองให้อ่านหนังสืออยู่เรื่อยๆนะคะ อืม ก็น่าจะเป็น สอง เหตุผลหลักๆนี้แหละนะ ในการนับรวมเล่มของเราทั้งหมดเนี่ย เราเอา comic หรือพวกหนังสือการ์ตูนมานับรวมด้วยนะคะ เหตุผลที่เราเอามานับรวมด้วยก็คือ เขาก็เป็นหนังสือเหมือนกันน่ะ คือในตอนแรกอะเราก็รู้สึกผิดเว้ยว่าเราจะเอาการ์ตูนมานับรวมหนังสือทั่วไปมันจะดีหรือวะ คือแบบการ์ตูนมันอ่านจบเร็วมากๆเงี้ย เออ มันเหมือนกับเราแอบโกงหรือเปล่านะคะ แต่พอได้ลองคิดดูดีๆแล้วก็แบบ เออ comic เขาก็เป็นหนังสืออ่ะ ก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง เขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าหนังสือเล่มอื่นๆเลย เผลอๆ comic บางเรื่องเนี่ย ตัวหนังสือเยอะกว่า non-fiction บางเล่มด้วยซ้ำนะ ดังนั้นเราก็เลยเอา comic เข้ามานับรวมอยู่ในสถิติการอ่านของเราด้วยนะคะ ใน หนึ่งร้อยสิบหก เล่มเนี่ยเป็น อีบุ๊ก หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นหนังสือเล่ม สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นหนังสือเสียง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะถ้าไม่ได้แท็กตัวเองก็คงไม่ได้สังเกตนะว่าอ่าน อีบุ๊ก เยอะกว่าหนังสือเล่มจริงเป็นสองเท่าของเล่มจริงเลยอะอืม ตั้งแต่ได้ e-reader มาเราก็อ่านหนังสือเยอะขึ้นจริงๆนะคะ เออ การใช้ e-reader อ่านหนังสือทำให้เราอ่านหนังสือเร็วขึ้น แล้วก็เยอะขึ้นมากจริงๆนะคะ ต้องยกความดีความชอบให้ e-reader นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก e-reader นะคะ e-reader คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการอ่านหนังสือนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแท็บเล็ตทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าความแตกต่างจากแท็บเล็ตทั่วไปก็คือหน้าจอของเขาเป็นเทคโนโลยี e-ink นะคะ มันเหมือนกับการเอาหมึกไปแปะไว้บนหน้าจอค่ะ จะไม่มีลักษณะแบบไฟฟ้าวิ่งตามหน้าจอเหมือนเหมือนกับจอ แอล ซี ดี หรือแบบในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตทั่วไปค่ะ เพราะฉะนั้นข้อดีของมันก็คือมันสบายตามากๆ มันจะเหมือนกับหนังสือเล่มจริงๆเลยนะคะ แล้วก็สบายตามากๆค่ะ ทำให้เราอ่านหนังสือได้อย่างยาวนานและต่อเนื่องโดยที่ไม่แสบตาเลยนะ อืม ถ้าใครที่อยากจะหันมาอ่าน อีบุ๊กนะ แล้วรู้สึกว่าการอ่านในแท็บเล็ต iPad มัน มันไม่สะดวกพอ มันแสบตาแล้วมันถูก notification ต่างๆ ดึงความสนใจไปเยอะอย่างเงี้ย ก็ลองมาใช้ e-reader ดูนะคะ work มากๆ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับ e-reader ไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะ สำหรับหนังสือเล่มเราก็ยังอ่านอยู่นะคะ เหตุผลที่ยังอ่านหนังสือเล่มอยู่ก็เพราะว่า เรามีหนังสือเล่มดองไว้ที่บ้านเยอะมาก อ่า ส่วนหนังสือเสียงเนี่ยก็ฟังในช่วงต้นปีค่ะ ช่วงนั้นเหมือนจะมีโปรโมชั่นซื้อแพ็กเกจอ่านฟังหนังสือเสียงนะคะ น่าจะเป็นของ Storytel มั้ง อืม ก็ลองลองใช้อยู่ประมาณ สาม เดือนค่ะ ก็ก็พอได้อยู่ แต่แต่ปัญหาก็คือเราไม่สามารถฟังไปด้วยแล้วทำอย่างอื่นไปด้วยได้นะคะ คือการเสียเวลาในการฟังพอๆกับการอ่านเลยอะเออ เราก็เลยเลือกที่จะอ่านมากกว่า เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราจะฟังหนังสือเสียงได้ก็มีแค่ช่วงเดียว ก็คือช่วงที่เราขับรถไป สามสิบ นาทีกับ สามสิบ นาที คือใช้เวลานานอะกว่าจะจบหนึ่งเล่มนะ มันไม่ค่อยเข้ากับไลฟ์สไตล์เราเท่าไหร่นะคะ อีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ฟังหนังสือเสียงต่อก็คือว่าใน Storytel เนี่ยหนังสือที่เราอยากอ่านอยากรู้เรื่องมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะอืมสุดท้ายก็คือเลิก subscribe ไปนะ ต่อไปเป็นสถิติในเรื่องของหมวดหมู่หลักของหนังสือที่เราอ่านค่ะ คือเราก็ <laughs> ไม่รู้จะแบ่งหมวดหมู่อะไรยังไงนะคะ ก็แบ่งเป็นกว้างๆอยู่ สาม แบบนะคะ ก็คือ fiction non-fiction แล้วก็ comic ค่ะสำหรับ fiction นะคะ ก็แน่นอนค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกินครึ่งของที่เราอ่านในปีนี้เลยนะคะ ก็ทำให้รู้แล้วว่าเราเป็นสาย fiction นะคะ <laughs> รองลงมาก็คือ comic ค่ะ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็น้อยสุดก็คือ non-fiction สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง เราอ่านหนังสือเพื่อความผ่อนคลาย ความสนุก ความไม่รู้อะคืออ่าน fiction แล้วมันรู้สึกอ่านได้เยอะ อ่านได้เร็วอะค่ะ get เร็วกว่าการอ่าน non-fiction อะอะอืม ในปีหน้าก็พยายามจะดัน non-fiction ให้เยอะขึ้นละกันนะคะ ก็ไม่ใช่ว่า fiction มันไม่ดีอะไรนะ เพียงแต่ว่าเราอยากจะลองเปลี่ยนแนวการอ่าน ลองปรับเปลี่ยนแนวการอ่านของตัวเองบ้าง ไปอ่านอะไรที่มันไม่ใช่ comfort zone บ้างนะคะเผื่อจะได้พัฒนาสติปัญญาอะไรขึ้นมานิดนึงนะคะ สถิติลำดับต่อไปค่ะ ก็คือหมวดหมู่ย่อยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คือเราก็แบ่ง เราก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งหมวดหมู่ยังไงเหมือนกันนะคะ แบ่งตามความพอใจของเรานะคะ อันดับหนึ่งค่ะ สืบสวนสอบสวน thriller พวกตื่นเต้นระทึกขวัญรวมสยองขวัญอยู่ในนี้ด้วยนะคะ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเป็นหมวดหมู่ที่เยอะเกินคนอื่นไปมาก <laughs> เราชอบอ่านสืบสวนสอบสวนมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ อ่า ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย ฆาตกรรมเลือดสาดหักมุม สยองขวัญเขย่าขวัญ อะไรที่น่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เออ ชอบมันรู้สึกตื่นเต้น เออ รู้สึกว่าเราได้ใช้ความคิดไปกับหนังสือนะคะ เราได้แบบ เออ คิดว่า เฮ้ย หรือว่าจะเป็นอย่างนั้น เฮ้ย หรือว่าคนนั้น หรือว่าจะใช้เทคนิคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความสนุกของหนังสือประเภทนี้ก็คือตอนจบอะ เออ ตอนที่เฉลย ตอนที่แบบคลายปมได้เฉลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหนังสือเขาทำให้เราคาดไม่ถึงได้มากเท่าไหร่ ยิ่งสนุกนะคะ อืม แล้วพวกนี้มันจะมีประเด็นต่างๆ เข้ามาสอดแทรกอยู่เยอะมากนะคะ เช่น ปัญหาทางโครงสร้างสังคมการศึกษา การเมือง เรื่องของจิตวิทยา ปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินเรื่อง ก็เลยทำให้ตัวเรื่องมันดูมีมิติ อันดับสองนะคะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นหมวดหมู่ที่เราไม่ถนัดเลยนะคะ คือเราไม่เข้าใจอะว่าทำไมตัวละครต้องทำอะไรแบบนั้นอะเออ คือนิยายไม่ได้ผิดนะว่า แต่ว่าผิดที่นี่เองนะคะ ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ ไม่เข้าใจ วิธีคิดของตัวละครที่มันเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยอ่านไม่รู้เรื่อง แต่พอมาปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราคงจะโตขึ้นนะเนาะ รู้จักความรักในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้หยิบหมวดหมู่โรแมนติก หรือว่าความรักความสัมพันธ์พวกเนี้ยเข้ามาอ่านนะคะ ก็รู้สึกว่าในช่วงที่เราอ่านนิยายรักอะเราดูดูเป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้น <laughs> ก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีที่เราได้อ่านอะไรที่มันนอกเหนือจาก comfort zone ของเราบ้างนะคะ อันดับสามเนี่ยก็เท่ากันสองอันนะคะ ก็คือเท่ากันสองหมวดหมู่นะคะ ก็คือแฟนตาซี self-help หรือพวกความรู้ต่างๆนะคะ ก็เป็น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แฟนตาซีเกี่ยวกับเวทมนต์เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ โลกของเวทมนต์อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราชอบน้อยลงนะคะ ค่อนข้างจะเบื่อนะ ถ้าเป็นแฟนตาซีที่เป็นแบบ dystopia เซตปัญหาในเรื่องเป็นเกี่ยวกับการเมืองอะไรเงี้ย การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในเกมอย่างเงี้ยค่ะ แฟนตาซีแบบเนี้ยเออเรากำลังชอบอยู่นะคะ สำหรับ self-help หรือความรู้เนี่ยก็ก็เป็นหมวดหมู่ที่ค่อนข้างชอบนะคะ ชอบแต่ว่าอ่านได้ไม่เร็วพออ่ะคือเป็นคนที่มันไม่ใช่ comfort zone อย่างที่บอกเราชอบอ่านนิยายมากกว่า เวลาเราอ่านนิยายเรา get เร็ว เราอ่านไปได้เร็วนะคะ แต่พอมันเป็นพวก self-help ต่างๆ พวกความรู้ต่างๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันอ่านช้าอ่านไม่ค่อยเข้าใจอะไรเงี้ย บางทีเราก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาอ่านนะคะ แต่เราคิดว่าส่วนหนึ่งที่เราอ่านพวก self-help หรือพวกความรู้ต่างๆช้า เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมากพอคือ ทุกๆอย่างอะเหมือนนิยายก็เหมือนกันที่เราอ่านเร็วเพราะว่าเราเคยชินใช่ไหมเราอ่านนิยายมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพอเราอ่านหนังสือที่มันเป็นนิยายมันก็เลย get เร็วอะไรเงี้ยค่ะแต่พอมันเป็น self-help หนังสือ non-fiction ที่เป็นความรู้ทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้ฝึกฝนการอ่านหนังสือแนวนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเราก็เลยใช้เวลามากขึ้นนะคะนั่นแหละในปี สองพันยี่สิบสาม เป้าหมายหนึ่งของเราก็คือเราอยากจะอ่านหนังสือในหมวดหมู่นี้ให้ให้เคยชินให้คุ้นชินกับมันมากขึ้น หมวดหมู่ถัดไปก็จะเป็นวรรณกรรมทั่วไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องสั้นหักมุมค่ะ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สถิติ
สถิติสุดท้ายนะคะก็คือซื้อกับอ่านค่ะก็สถิติดูแล้วค่อนข้างดีนะคะก็อ่านไป เจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ซื้อไป ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คืออ่านไป หนึ่งร้อยสิบหก เล่มเนาะแล้วก็ซื้อไปทั้งหมด สี่สิบ เล่มนะคะ สี่สิบ เล่มในปี สอง องพันยี่สิบสอง เนี่ยน่าจะเป็นสถิติที่เยอะที่สุดเท่าที่เราเคยซื้อมาแล้วก็ได้นะ อืม อ่านก็เยอะที่สุดด้วยนะคะ <laughs> ที่เราอ่านเยอะกว่าซื้อเพราะว่าเราเอาเล่มเราเอาหนังสือเล่มเก่าๆที่เราดองไว้มาอ่านด้วยนะคะ เออ แล้วก็เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสาม ของเราอีกอันนึงเกี่ยวกับหนังสือก็คือเราจะซื้อหนังสือเล่มให้น้อยลงนะคะ แล้วก็หันไปซื้ออีบุ๊กมากขึ้น เพราะว่าที่บ้านไม่มีที่เก็บหนังสือแล้วนะคะ แล้วก็ e-reader ก็ตอบโจทย์เราได้มากนะ และนี่ก็คือสถิติทั้งหมดที่เราเก็บในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ส่วนเล่มไหนจะเป็นเล่มที่ประทับใจของเราค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คุยกันในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะอวดหรือว่าหรือไม่ได้บอกว่าตัวเองอ่านหนังสือได้ดีกว่าคนอื่นหรืออะไรยังไงนะคะ เพียงแต่แค่จะอยากแชร์สถิติการอ่านของเราเฉยๆนะคะ เพื่อว่าอาจจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่คิดว่าอยากจะเริ่มอ่านหนังสือแต่อาจจะได้แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างกลับไปบ้างนะคะ อืม และสิ่งที่อยากจะบอกอีกอันก็คือ เอ่อ เพื่อนๆไม่ต้องไปเทียบกับใครนะ ไม่ต้องไปรู้สึกน้อยใจ หรือว่า เสียใจอะไรที่แบบ เอ้ย คนนั้นอ่านหนังสือเยอะจัง ทำไมปีนี้ฉันอ่านได้ไม่กี่เล่ม แย่มาก อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ คือจะบอกว่าไงดีล่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ การใช้ชีวิตแตกต่างกัน บริบทรอบข้างแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเอามาเทียบกันโดยตรงไม่ได้นะคะ ถ้าอยากจะเปรียบเทียบอะไรยังไงก็ให้เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะ สถิติในปีนี้ของเรามันได้ตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งเป้าไว้ไหม เราพอใจหรือยัง ถ้าพอใจแล้วก็จบเลยนะคะ จะซื้อหนังสือเยอะกว่าอ่าน จะซื้อไปดองไว้ ซื้อไปไว้ที่บ้าน ซื้อไปลูบๆคลำๆไม่แกะซิล ไม่มีปัญหาเลย <laughs> จริงๆ ถ้าเราพอใจแล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็คือจบนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ